ที่นี่เป็นที่ไหน ก็ที่ทุ่งนาไงจำไม่รู้เรื่องเหรอ จริง ว่าแต่คนเสื้อฟ้านั่นใคร ก็เพื่อนใหม่อะ สวัสดีเจ๊เองสั่งอะไรไหม หลังสั่งเสร็จ ผมชื่อนิโตะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ว่าแต่เป็นเพื่อนกันไหมนิโตะ ไม่เอาอะคุณเสียงแตกเกิน นี่มีดีเสียงแตกอย่างเนี้ยใครจะไปเอา ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกช่วงนี้ผมเสียงแปลกนิดหน่อย เห็นไหมเนี่ยนิโตะออกเลย จบแค่นี้แหละทุกคนอยากให้เราทำละครสั้นอะไรอีกคอมเมนต์ได้นะทุกคน บ๊ายบาย